วันนี้เราอยู่กันย่านประดิพัทธ์ เดินมาได้กลิ่นหอมๆ กับเสียงกระทะอันไพเราะ เราจะไม่พูดถึงร้านนี้ก็ไม่ได้ ที่มีเมนู โดนใจหลาย ๆ อย่าง ทั้งสายแห้ง สายน้ำ สายหมาล่า สายราดหน้า สายอาหารตามสั่ง ไข่ดาวสุกไม่สุกบอกเขาได้ เห็นควันท่วมๆแบบนี้ กับคะน้าอ่อนๆ เผลอแป๊บเดียว ก็หลวมตัวสั่งไปหลายเมนู ถ้าพูดถึงราดหน้าผัดซีอิ๊วก็ต้องร้านนี้เลย ราดหน้าประดิพัทธ์